ถามว่าพี่ชื่ออะไรคะอะไรคะ
ผมมาริโอครับ
อ๋อค่ะหนูชื่อตะขบนะชื่อตะขบนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับผม มีใครเอาคาไหมครับ มีใครเอาคาเปล่า
ไม่เอาค่ะพี่
ไม่เอาคาเอาผมไหม
อืม
มาด้วยกัน มาด้วยกันนี่แฟนกันปะครับเนี่ย เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นี่ใครแฟนใครครับเนี่ย
อ่าไม่ ทั้งสองคนเลยค่ะ
ทั้งสองคนเลย
อุ๊ย
เบอร์เบอร์หนึ่งมีกระสุนเขียวยังครับ มียาไหมอ่ะเอายาโอ้พูดถึง
มีมีแล้วครับผม มีหมดแล้วครับยกเว้นความรักอะครับ
เอามามามาที่ผมครับ
เบอร์ไหนอะเบอร์สามเหรอ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่บักไหมครับไม่บักไหมฮัลโหล
ไม่บักครับไม่บักพี่
ไม่ไม่
โอเคครับ
ตอนแรกหนูคิดว่าบักคือเห็นทุกคนเงียบไงหนูก็เลยถาม
มาด้วยกันปะครับเนี่ย
ใช่ครับ
มาสามคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
แบกด้วยนะครับ
อืมพี่ต้องแบกหนูแล้วแหละหนูแบกแต่ของในศพอย่างเดียวเลยพี่แค่ชุดก็เท่แล้วอะบอกเลย
อย่าบอกใครนะเราแฮ็กไอดีมา
ก็แย่แล้วไม่จริงหรอก
อ้าวทำไมไม่เชื่อ
อืมหนูไม่เชื่อหรอก
ล้อเล่น คือผมเอาไอดีพี่ผมมาเล่นครับ
อืม
มาด้วยกัน มาด้วยกันนี่แฟนกันปะครับเนี่ย เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นี่ใครแฟนใครครับเนี่ย
อ่าไม่ ทั้งสองคนเลยค่ะ
ทั้งสองคนเลย
อุ๊ย รับผมเพิ่มไหมล่ะ
พี่ พี่ก็เชื่อหนูอ่ะ
เอ้า
หนูพูดเล่นหนูพูดเล่น
เอาไม่ได้พูดจริงเหรอ เอาไม่ได้พูดจริงเหรอโอ้โห
พูดเล่นพี่เชื่อเหรอ
เชื่อสิผมผมเชื่อคนง่ายครับ
อืม
เบอร์สามเบอร์สามกับเบอร์สี่ไม่ไม่ปฏิเสธเหรอ คนไหนเนี่ย คนไหนกันแน่เนี่ย
ไม่ปฏิเสธยอมรับหมด
ไปพี่
หรือหรือว่าเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สี่นี้อย่าบอกนะ ใช่ไหม
พี่ไม่ต้องพูด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูด
แล้วคนที่พูดอยู่นี่เบอร์ไหน เบอร์สองเหรอ เราจะได้วางตัวถูกไง
พี่ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูด
เอ้าทำไมอ่ะเอ้ยแสดงว่าเขินอยู่ปะเนี่ยทำไมต้องเขินนะ
หนูเป็นคนกวนตีนอะไรงั้นแหละพี่
เอาเหรอ
หนูหนูเป็นคนติดกวนตีนมาก
คุณยี่สิบห้าดาวนะครับ ขอบคุณชัทละอีกสิบห้าดาวนะครับ
พี่เขาปิดไมค์ไปแล้ว
เมื่อกี้เอาไม้เอาไม้เอาไม้จอกเอ้ยเอาปากจ่อเครื่องไง เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
ถามว่าพี่ชื่ออะไรคะอะไรคะ
ผมมาริโอครับ
อ๋อค่ะหนูชื่อตะขบนะชื่อตะขบนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับผม
เบอร์สามชื่อมะเขียบค่ะเบอร์สี่ชื่อตะภาพค่ะ
แล้วทำไมชื่อน่ารักจังอ่ะ แต่ละคนชื่อน่ารักจังอ่ะ หลอกวะเนี่ย เชื่อคนง่ายนะ เฮ้ย สตรีมเมอร์วะเนี่ย ปั่นปั่นคนอยู่วะเนี่ย เราว่าใช่เลย ชื่อแปลก
อืมไม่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 
ๆ เบอร์สองเบอร์สองใช่เปล่า
ไม่ฮะ
แต่คุณอะเหมือนอะเหมือนอะ
เหมือนอะไรนะครับ ผมเหมือนอะไรนะ
ลุงชื่อลุงตู่เหมือนกับนัก
<laughs> ลุงตู่
ติชื่อ
อุ้ยนาย นายพูดแบบนี้ทีนี้สะดุ้งเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนมีใครมาเคาะประตูบ้าน เฮ้ยมีคนเพื่อน
ลุยเลยครับเดี๋ยวผมจะหลบครับ
บอทตกใจหมดเลย
น้องมีคูณหกแล้วฮะ
มีใครเอาคาไหมครับ มีใครเอาคาเปล่า
ไม่เอาค่ะพี่
ไม่เอาคา เอาผมไหม
อืมไม่เอาค่ะ
เลขสามเอาปะเนี่ยเลขสามเอาเหรอ เบอร์สองเขาไม่เอาเลขสามเอาเปล่า
โอเค
โอเค
นายยิ้มอยู่ปะเนี่ยเลขสามยิ้มอยู่เลขสามเขาไม่สนเอ้ยเลขสองไม่สนใจเราอะเลขสามสนใจเราเปล่า เฮ้ยนายพงกหัวพยักหน้าด้วยอะ
หัวพยักหน้าด้วยอ่ะ
อย่างชอบเลยผมอะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เปิดหรือยังเนี่ย
เบอร์เบอร์มาเบอร์มา
เปิดหรือยัง
อุ้ยได้เลยได้เลยผมไม่ชอบเล่าผู้หญิงอะผู้หญิงแบบผู้หญิงเขาชอบโกหกไง
อุ้ย
โดน
แรงนะ
อุ้ยโอ้ยโทษทีโทษทีเบอร์สองลืมไปลืม
โดน
เข้าตัวน้องเลย
ไป ลืมไปว่าเบอร์สองอยู่ด้วย
เบอร์เบอร์หนึ่งมีกระสุนเขียวยังครับ มียาไหมอ่ะเอายาโอ้พูดถึง
มีมีแล้วครับผม มีหมดแล้วครับยกเว้นความรักอะครับ
อ๋อ เอามามามาที่ผมครับ
เบอร์ไหนอะเบอร์สามเหรอ
อ๋อ
เบอร์สองแบบเสียงเหมือนแบบเสียดายอะ
ไม่เสียดายอ่ะ
บอกได้นะพร้อมพร้อมกลับไปได้ทุกเมื่ออุ้ยขอโทษเบอร์สามเบอร์สามอย่า
ได้นะ อุ้ยขอโทษเบอร์สาม
อย่าหึงเรานะ
ได้แล้วนะทิ้งแน่
เอ็มสองไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ทิ้งแค่เผื่อใจ
เรา
เราอยากได้กิฟตรงอ่ะมีใครมีไหม
เราอยากได้กิฟตรง
ไม่มีอ่ะมีกิบเบี้ยว
โอ๊ยเล่นไม่ออกเลยกลับไปคนกวนตีน
เอา
เดี๋ยวพี่เขาเล่นไม่ออกเลยจริง
แล้วไม่มามันกิบเบี้ยวจริงเนี่ยเธอมาดูดิเบอร์สองมันเบี้ยวนะกิบตรงคือกิบอะไรอ่ะกิบที่มันที่มันเหมือนในแท่งแท่งอะไรอะนะ
อ่ะใช่
ก็นั่นน่ะมันตรงอันนี้มันเบี้ยวไงเผื่อใช้ไง
เออ
ไม่ได้ไม่ชอบเบี้ยวเหรอ
ไม่เล่นแหละ ไม่เล่นดีกว่า
อ้าว เบอร์สองไม่ชอบเบี้ยวเหรอ
ไปไม่ถูกเลยอ่ะกวนตีนไม่ออกเลย
เบอร์สองไม่ค่อยไม่ไม่ชอบผู้ชายแน่เลย
Okay.
<laughs> เบอร์สามทำไมโอเคอย่างเดียวอ่ะเราพูดด้วยแล้วกัน
หนูเป็นทอมค่ะ
Okay.
เป็นทอมเหรอ
เดี๋ยวพี่ดูหน้าหนูดิแล้วพี่จะตกใจ
ขอตกใจก่อนเลยได้ไหม
ได้ ให้ตกใจก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ออกไปแล้วพี่จะไม่ได้เห็นไง
เรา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 สนใจเบอร์สามแล้วไม่ต้องมาขอร้องอ้อนวอนเราหรอก ใช่ไหมเบอร์สาม
นิดนึงนะ
อันนี้เป็นช่วงเกี้ยวพาราสีกันอยู่ เฮ้ยมีคนมีคน
เฮ้ยโดน
โอเคเขาหมดจริงจังเขาหมดจริงจัง
โอ้ยออกไปโอ้ยโดน
มีรถมา
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
มันมันมันมีตัวมันมีตัวชิดข้างหน้าตัวทางซ้ายแล้วก็มีตัวขับรถมาทางขวา
โอเค
ขวา อืมไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
สโมกให้อยู่ เพื่อนฝาก cover ด้วย
มันอยู่ อ้าวลุง
อย่ารีบดิอย่ารีบดิเขาโยนระเบิดมาว่ะ จะรอดไหมเนี่ย เออ
เรียบร้อยเลย
ไม่รอดเบอร์สอง
อะไรอ่ะ นี่ก็ดูแลไม่ได้
โดนระเบิด ไม่ได้ไม่ได้โดนระเบิดโหเบอร์สองไม่ไม่อดทนเลยอ่ะ
แข็งใจแล้ว ทำได้แค่นี้
จะแก้แค้นให้หรอก เบอร์เบอร์เบอร์สามระวังนะครับเข่านี้มีนะเบอร์สามเข่านี้เข่านี้
Marked a location. Marked a location.
ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เอ้ยโดนไหลทางว่ะ แป๊บนึงนะเพื่อนปั๊มยาอยู่เดี๋ยวแก้แค้นให้แก้แค้นให้คนหนึ่งแล้วอ่ะโหต้องต้องจริงจังแล้วเนี่ยพูดเล่นไม่ได้แล้วนะ วงมาแล้วนะ
โอ้โห
มันคมกว่าว่ะ แต่มันเจ็บหนักมากอะ
ต้องคานไปอีกอะ ชุบได้ปะ
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค อุ้ยโหโอ้โห
เป็นอยากอะ
โคตรคมเดี๋ยวก่อน ปั๊มยาแป๊บชุบได้ปะ มาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
น็อกแล้วน็อกแล้ว ขอปั๊มยาแป๊บโหเบอร์สามไหมนะ ไม่ หลังต้นไม้เลยไหนต้นไม้เลยไหนเบอร์สี่ จับตูดอยู่
ลุงก็แก้ปัญหาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เรา เฮ้ยใครแกล้งหมาละ
สอนแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหลือเหลือบนเข่าเหมือนเดิมนะบนเข่าเหมือนเดิมนะเพื่อน
ฮัลโหล
ห้าสิบ สวัสดีครับลุง
ตัวชิดว่ะมีตัวชิดว่ะเฮ้ยนายเราต้องเข้าวงด้วยนะ ผมไม่มียาว่ะ โอ้โหไม่ทันแล้ว
วงแรงด้วย
วงมันแรงมาก <laughs> เราตายวงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำดีสุดละเดี๋ยวให้ไก่คนละตัวไป มันไม่ควรจะยิงได้ไหมเหรอ ไปก่อนนะ โหเพียบเลย โอเคไม่ไม่ยุ่งละ <laughs> ไปแล้วจ้าไปหาเพื่อนก่อนสองตี้ยิงกันอยู่เมื่อกี้ผมไปแจมเขาเดี๋ยวกลับไปใหม่กลับมารับเพื่อนก่อนเพื่อนพร้อมปะวะไปรับเพื่อนก่อนนะครับเมื่อกี้เขายิงเราเดี๋ยวเราเอาแก๊งเราไปถล่ม ดูแก๊งผมด้วย ว่าไง ดับเบิลยู ดี มารับแล้วเรามารับนายแล้ว หัวหน้าแก๊งมารับแล้ว แล้วใครมันยิง flare กันอะไรเท่ๆคนเดียววะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีรถข้างหน้าเห็นป่ะเห็นป่ะ ยิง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  อุ้ยลงเพื่อนลง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มีตัวบนเขา
ใช่ใช่ใช่ตัวบนเขาตัวสุดท้าย
Marked an airdrop.
เพื่อนเพื่อนไปชุบก่อนเพื่อนเลขสาม
Help!
โอ้กระสุนหมด กำลังช่วยกำลังช่วย หมดเพื่อนหมดหมด อุ้ยสโมกตามมาว่ะ support ที่ดี ไป airdrop ปะ
ได้ครับ
ไม่จะจะบวกหรือว่าจะ safe เพื่อนเพื่อนเลือกเลยบวกหรือ safe
บวกเลยครับ
บวกเลยเหรอจัดไปครับผม airdrop เลยทั้งนั้นนะ ไม่รับประกันความปลอดภัยนะเพื่อนเราต้องรีบเก็บนะ ไป เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเคโอเคโอเค
Marked a location.
หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน แอบก่อนแอบก่อน ข้างหลังน่าจะเยอะเลยอะ มาใกล้แล้วคนหนึ่งเพื่อน เอ้ยตีนี้หมดว่ะตีนี้โดนแจม
Marked a location.
ตายยังตัวนั้นอะ เดี๋ยวผมโยนระเบิดไปหลังอยู่ น็อกน็อก
เพราะอยู่ตรงหินที่ผม mark ตัวหนึ่ง
น็อกแล้วน็อกแล้วถอยมาถอยมาเพื่อน
Marked a location.
มาคนละตี้กัน เดี๋ยวชุบก่อน เนียนชุบเลย ใช่หลังอะมันยิง
ตรงหินนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
แจม
เฮ้ยหลังเข้า หลังมาหลังมาหลังมา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังเจ็บแล้ว ชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
จะไม่ฆ่าใครนะโดนยิงแม่ง
เนี่ยเล่นในบ้านนี้ก็ได้เล่นในบ้านก่อนก็ได้
ตายเลย
น่าเหลือตี้นี้เพื่อน
โอ้สุดยอดพี่
Watch out!
เฮ้ยมันยิงแล้วเธอ
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่ตรงนี้หลังห้องน้
Marked a location.
โอเคครับ โอเคผมดักอยู่
เฮ้ยฉีกขวามาแล้ว
โอเคโอเค เรายิงเพื่อนน็อก มีระเบิดมาเพื่อนยัดไปตรงหลังหินอะ
ำโอ้ขอโทษ
ระวังหญ้านะระวังหญ้านะ ระวังนอนงูนะ เขายิงกันเองปะ เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอเคเพื่อน